พี่น้องคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร5G คือเก่านะคะ หลังจากที่เฮาได้ลงคลิปเกี่ยวกับการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตในแปลงนี้ คือมันมันตายเนาะ พนักงานเขาฉีดบ่ดี แต่หญ้าตายดี หญ้าก็ตายดี มันก็ตายดี ผ่านไปสักประมาณ 10 วันแล้วค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งผลงาน เพิ่นก็ได้กินน้ำปุ๋ย ได้กินน้ำฝน เพิ่นก็มีความรู้สึกว่าชุ่มชื้นแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ แบบนี้นะคะ งามแล้วค่ะพี่น้องคะ ไกลโฟเซต ถ้าแพ้แล้วก็รู้สึกว่าจะคืนดนอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดฝนตกใส่เร็วก็จะฟื้นเร็ว ถ้าเกิดฝนนานมาเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องคะ ตายเรียบร้อย แต่ว่าก็บ่ได้ตายเบิดดอกค่ะพี่น้อง ก็บ่ต้องตกใจนะคะ สารกำจัดวัชพืชตัวไหนดี มันมีสองตัวนะคะ กลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซต ดีทั้งสองค่ะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับการใส่ของเฮาว่าเฮาจะใส่ถูกต้องแค่ไหน เฮาจะฉีดพ่นยังไง ต้องใส่ให้ถูกนะคะพี่น้อง เวลาตวงก็ต้องตวงให้ถูกนะคะ บ่แม่นว่าตวงมากเกินไปก็ทำให้แพ้ ตวงน้อยเกินไปก็ทำให้หญ้าไม่ตายนะคะ นี่ ผลผลิต 8 ถึง 9 เดือนได้รับผลผลิตค่ะพี่น้อง ความห่างระยะของแถว ตัวนี้เมตร 30 นะคะ เพิ่นจะปลูกห่าง หญ้าตายดีมากๆเลย ไกลโฟเซต แต่ว่าถ้าฉีดดีก็ดีไป ถ้าฉีดบ่ดีก็คือสวอยไปเลยค่ะพี่น้องนี่ สามบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าสามแล้วมันเกิดบ่ทันหมู่ สามก็ส่ำบ่สามคือเก่า ปล่อยไปเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมันบ่ห่างจนเกินไปนะคะ สามแล้วมันโตบ่ทันกัน รากของมันก็จะทำงานบ่ทันกันอีกซ้ำ อีกต้นจะขยายรากได้ดี อีกต้นกว่าจะติดได้นะคะ คือมันจะใหญ่บ่ทันกันเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ